สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับบ่าวอ๋องอีสานบ้านโพนทองเด้อพี่น้องเด้อครับวันนี้มีโอกาสได้กลับบ้านกลับบ้านพี่น้องถ้าแม่นได้มาอยู่บ้านนี่โอ้บ่อึดคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอกพี่น้อง ครับมื้อนี้มีโอกาสได้กลับบ้านมาหาลูกหาเต้าครับก็เลยมาหา อ่าใส่หมองลงไข่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับหากินหาอยากตาม วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาแล้วพี่น้องครับ ครับมองที่ใส่มื้อนี้ก็มี หาเส้นครับอ่าเส้นเส้นเคิงพี่น้อง มองปลาขาวหน่อย ครับบ่าวอ๋องอ่าสิใส่มองปลาขาวหน่อยเพราะว่าสิเอาเหยื่อมาใส่รอบกบ อ่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ครับแต่ว่าการใส่นี่ก็ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแป๊บหนึงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มื้อนี้เอา แม่บ้านมานำพี่น้องครับผมมีคนถ่ายกล้องให้ ครับบ่าวอ๋องถิ่มกล้องไว้บ่ได้ลงน้ำยันเพิ่นพี่น้องเพิ่นเอาไปนะ พี่น้อง ครับไปกันเลยพี่น้องไป สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ ผมอีตะเวนกำลังออกพี่น้องครับสิย้อนแสงในเด้อไทยอีตะเวน ครับผม นี่บรรยากาศทุ่ง ครับบรรยากาศกลางหนองกลางทงกลางทาเฮานี่ก็เป็นป่าหาเห็ดพี่น้อง ถ้ามีโอกาสจะหาเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง ครับนี่บ้าน นี่ก็เป็นทุ่งเป็นหนองเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ที่กว้างพี่น้อง ครับบ่าวอ๋องก็สิลงไอ้ ลงยามมองเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่มาใส่ไว้เมื่อวานสิได้พอโตบ่ดอก ครับคนใส่ก็หลายอยู่คนหากินหาอยาก ครับจังมาลุ้นกันเด้อบ่าวอ๋องบ่ได้เอาอัน บ่ได้เอาเหือลงเด้อพี่น้องบ่แม่นเหือเจ้าของนี่ เอาของเพิ่นลงบ่ได้นี่ว่าเอา ครับก็จังฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อบ่าวอ๋องก็สิได้ลง ลงยามเบิ่งว่ามันสิได้บ่ ครับจังมาลุ้นมาอันนี้นำบ่าวอ๋องเบิ่ง ครับผม ครับ พี่น้องครับหลังจากแล้วยามมองมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับเดี๋ยวก่อนสิเมื่อกับพาพี่น้องชมบรรยากาศ เสียงนกเสียงกายามมื้อเช้าโอ้ยสดชื่นหลายพี่น้องบ้าน อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ครับบ่คือเมืองหลวงกว้างใหญ่เพิ่น ครับมีแต่ควันรถมีแต่เสียงรถเสียงเรือ เสียงนกเสียงหนูเสียงกาเสียงหยังก็บ่มีแบบนี้ดอกพี่น้อง หายาก ครับนี่ก็บึง บึงใหญ่บ่าวอ๋องลงไปใส่ว่าหั่นมื้อแลงสิมาใส่ อ่าปลากดให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับเอ่อ ผลสรุปมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องพอได้อยากได้กินอยู่ ตัวนี้ปลาจีนเด้อพี่น้อง จะได้ฮู้มีปลาจีนปลาจีนเต็มอยู่ กับปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวอีไทยบ้านผมเอิ้นปลาขาวอีไทยเนาะตัวใหญ่ๆ สามนิ้วสี่นิ้วพี่น้อง ครับเดี๋ยวสิสรุปยอดให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกทีหนึงเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เดี๋ยวก่อนสิไป ชมว่าได้จักโตเด้อพอได้เกี่ยวได้กินบ่กะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆหนองก่อนครับพี่น้อง มีแต่ผักตบชวาพี่น้อง ครับ บ่าวอ๋องว่าสิเอา ตุ่มปลากดมาใส่อยู่บ่ใส่น้ำไหลดอกพี่น้องใส่บึงนี่ล่ะ บึงก็มีปลากดปลาขะแยงก็หลายอยู่ครับ พอดีมื้อแลงก็บ่าวอ๋องก็สิเอาเบ็ดมาใส่ปลากดปลาขะแยงนำ ครับ เดี๋ยวติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อว่าสิหมานบ่นี่ ว่าสิได้จักโตเดี๋ยว บ่าวอ๋องสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ฮอดบ้านฮอดเมืองก่อนเด้อพี่น้อง ติดตามมึงครับผม พี่เฟิร์นเอาวะ ครับพี่น้องครับนี่แหละสรุปยอดที่ใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ปลาจีนนี่ปลาจีนพร้อมพี่น้อง ปลาจีนปลาขาว นี่ได้หลายอยู่ครับสิบกว่าตัวถือว่ามันอยู่ครับมื้อนี้อ่าลองเสิร์ฟๆเบิ่งมาหอดค่ำ ครับพี่น้องก็จังฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในด้วยพี่น้องเด้อว่าบ่าวอ๋องสิพาพี่พาน้องไปหาหยัง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้สาก่อนพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับผม